อ่ะ ทุกคน ก็ เอ่อ คือเรามาเล่น Minecraft กันอีกนะ นี่เลย เอ่อ ก็เราต่อเติมบ้านไปแล้วนะ นี่ อืม นะ ตามจริงก็มีแต่อันนี้นะ มีซีกเดียว แล้วนี้เราแบ่งเป็นสองซีกแล้วนั่น เข้าใจไหม เออ แล้วก็ฝนตกทันทีพออัดนะ พออัดคลิปถึง อืม นี่ โอ้ย ช่างเถอะมันไม่แรงนะ นี่ก็มีไอ้นี้อยู่ในบ้านอีก แล้วก็นี่ข้างบนหลังคานะ นี่ ก็เหมือนเดิมสองบล็อก แล้วก็ข้างบนมันจะได้สี่บล็อก อืม ไม่เป็นไร เออ ก็อ่ะไปกัน นี่ ก็เออประตูก็เหมือนเดิมนี่ เราขยับขยื่นมาแล้วนะ ให้กว้างขึ้น ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งโซนดูทีวีนะ อันนี้เดี๋ยวจะมีโซฟามา นี่นะ เป็นที่วางโซฟา เออ แล้วอันนี้เราก็ขยับขยื่นนะ นี่ อันนี้ก็เป็นห้องนะ เออ ถ้าเกิดว่าเราเป็นไอเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราสร้างแบบมีห้องน้ำอ่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะ อืม เอาแบบไม่มีห้องน้ำสักหลังหนึ่ง อืม นี่ แล้วก็เหมือนเดิมในห้องนะ ห้องนี้ก็เหมือนเดิม แล้วก็ในห้องนอนก็วางเตียงไว้แล้ว อืม ก็เป็นเตียงสีน้ำตาล แล้วก็ ก็ทำเป็นมีหัวเตียงด้วยนะ นะ ทำมีหัวเตียง อืม ไป ประมาณนี้ แล้วก็ตามจริงโต๊ะกินข้าวมันอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีโซฟานะ แล้วก็อันนี้ อืม โต๊ะกินข้าวย้ายมาตรงนี้นะ อืม นี่เลย แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ เราจะทำอะไรวะ อ๋อ นี่ไง นี่เลย วิธีทำโซฟาแบบง่ายๆ นี่ เอ่อ อะไรประมาณนี้ นี่เลย อ่ะ นี่อ่ะทุกคน โซฟา นี่เลย อืม ได้แล้วนะโซฟาประมาณนี้ เออ อืม แล้วก็ไอมีโต๊ะกระจก อืม แล้วก็เราเอาพรมสีอะไรนะ พรมสี เอาพรมสีฟ้า นี้บ้าง นี่เลย นี่ แล้วก็ตรงนี้นะ อืม ประมาณนี้เลย ไหน นี่ อืม ก็มีโซฟานั่ง แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ไอ้ว่างนะ อืม ออกไปเอาของตรงนี้ได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะติดทีวี อืม นะ ก็คือยังไม่ติดนะ เอ่อ แล้วก็อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิม เอ่อ ไม่มี ก็อัปเดตเท่านี้นะ แล้วก็หลังบ้านข้างบ้านก็แบบนี้อยู่เหมือนเดิม อืม นี่นะ นี่ รอบรอบบ้านนะ เข้าบ้านต่อ นี่เลย โซนกินข้าวนะ หรือเราจะต่อเติมมาอีกเป็นโซนห้องครัวเนี่ย <laughs> ไม่รู้นะ เออ คือมันต่อเติมได้อยู่ อืม นี่ รู้นะว่าจะต่อเติมยังไง ก็ประมาณนี้นะ อืม อ่า ให้ดูว่าเราไอไอเพิ่มต่อเติมมาแล้วนะ อืม ก็ต่อเติมแล้วก็กว้างขึ้นเลยพื้นที่นั่น นี่นะ เออแล้วเราก็อ่าโคมไฟนี้ อืม เออโคมไฟเราพารีวิวยังถ่ายไว้แล้วนะ อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็แมปนี้คือมีแต่บ้านหลังนี้อยู่ อ่ะ บ้านหลังเดียวเลย อ่ะ ให้ดูนะ รอบๆบ้านอ่ะ อืม นี่เลย นี่นะ อืม นี่หลังบ้าน แล้วก็ข้างบ้านนะ อืม ประมาณนี้นะ ก็อย่างที่บอกก็จอดรถ จอดรถเก๋งรถยนต์ได้สองคัน อืม นะ นี่เลย ถ้ารถเครื่องเนี่ยจอดได้สี่คันแน่เลยทุกคน ดู นะ จอดได้สี่คันน่ะ รถเครื่องอ่ะ อืม ประมาณนี้นะ ก็มีแมป ก็มีบ้านหลังเดียวอยู่เลยเซิร์ฟนี้นะ เออ ยังไม่ได้สร้างอะไรเพิ่ม อืม นี่ ตรงนี้เหรอ มันไม่สวย เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดีกว่า เป็นไอ้ทุบตรงนี้นะ แล้วก็นี่ทำแบบนี้ไป อืม เออ ไหนเดี๋ยว อ่ะ ก็เอาระวังผ้าม่าน ก็แบบนี้ก็ทุบไป อืม เอาสองบล็อกพอนะตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็มีทางออกไปได้แล้ว อืม แล้วก็ไปดูนอกบ้าน อืม นี่ แล้วก็มีอะไรดี เอ่อ จะทำเป็นห้อง เป็นที่เก็บของ แต่ว่ามันก็พื้นที่น้อยอ่ะทุกคน เออ หรือว่าจะเอาแบบนี้นี่ เนี่ย เออ ก็มีบาเรล แล้วก็มีประตูนะ นี่ไอประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็แบบนี้ไป อืม แล้วก็เก็บของได้ อืม นี่เลย อ่ะ ได้ นี่ แล้วก็พอมาเห็น เอ้า ลืมเปลี่ยนตรงนี้นะ ก็คือต้องเปลี่ยนเป็นสีเทา เออ นี่เลย หรือว่าเราจะเปลี่ยนแบบนู้นดี อ๋อ เออ ได้ ไม่เป็นไร อืม อ่ะ ได้นะ อืม ประมาณนี้บ้าน เนี่ย ประมาณนี้ ก็เออ ประมาณนี้นะ ก็ปิดคลิปแล้วนะ อืม อ่ะ เอ่อ ไปอยู่ในบ้านก่อน อืม นี่เลย ก็เพิ่มที่เก็บของมา อ่ะ แล้วก็ห้องเราอยู่ตรงนี้ นี่ อืม อ่ะ ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ อืม